ค่ะ ซิสเตอร์กัญชนาสิงสานะคะเป็นตัวแทน ขอบคุณค่ะซิสเตอร์กัญชนาสิงสานะคะเป็นตัวแทนของสภาการศึกษาคาทอลิกของประเทศไทยซึ่งประกอบไปด้วยโรงเรียนคาทอลิกทั้งหมด 387 แห่งนะคะในประเทศพวกเราขอยืนยันเจตนารมณ์ของเราในการพัฒนาเด็กและเยาวชนของชาตินะให้มีความรู้คู่ไปกับความดีตามหลักศาสนา นะนั่นคือความตั้งใจในการพัฒนาของเราเพื่อให้เด็กได้พัฒนาทั้งร่างกายจิตใจอารมณ์แล้วก็สังคมนะคะ แต่อย่างไรก็ตามในภาวะการปัจจุบันนี้นะคะโรงเรียนก็พบกับสภาวะปัญหา ในการคุกคาม เกี่ยวกับเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้าค่อนข้างมากในโรงเรียนซึ่งโรงเรียนเชื่อว่า บุหรี่ไฟฟ้าเป็นภัยต่อสุขภาพและก็รบกวนอนาคตของเด็กและเยาวชนของเรา นะเพราะฉะนั้นจึงอยากขอวิงวอนนะคะขอวิงวอนท่าน ประธานรัฐสภาและคณะกรรมการทุกท่านนะคะซึ่งถือว่าเป็นตัวแทนในการปกครองประเทศของเราขอให้ได้มีความเมตตาต่อเด็กและเยาวชน ของชาติของเราไม่ว่าจะในระบบโรงเรียนหรือนอกโรงเรียนนะคะขอให้ได้รับการปกป้องคุ้มครองนะด้วยการออกกฎหมายนะคะควบคุมหรือมีมาตรการที่ชัดเจนเด่นชัดนะคะเข้มงวดในการติดตามการใช้กฎหมาย นะเพื่อทำให้เด็กของเราได้รับความปลอดภัยจาก บุหรี่ไฟฟ้าซึ่งถือว่าเป็นสิ่งเสพติดที่สำคัญตัวหนึ่งซึ่งกลายเป็นแฟชั่นไปแล้วสำหรับเด็กและเยาวชนนะจึงขอให้ท่านได้ช่วยกำกับดูแลในเรื่องนี้เป็นพิเศษเพื่อเด็กของเราจะได้มีสุขภาพที่ดีนะมีอนาคตที่ดีนะเป็นพลังของชาติต่อไปในอนาคตค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับสภาการศึกษาคาทอลิกแห่งประเทศไทยนะครับที่ก็ร่วมมือกันทั้งคุณหมอด้วยนะครับหลายฝ่ายนะครับในวันนี้นะครับที่นำเสนอในเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้าที่จะให้วางมาตรการต่างๆนะครับเพื่อที่จะคุ้มครองเด็กและเยาวชนของเรานะครับผมจะได้นำเรื่องนี้กราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรและประธานรัฐสภานะครับให้ดำเนินการโดยด่วนนะครับถือว่าเป็นภัยอันตรายนะครับที่เราจะรอช้าไม่ได้นะครับสำหรับในวันนี้นะครับ ก็ คงไม่มีคำถามใช่ไหมครับก็วันนี้3รายนะครับ3 คนเดียว ครับ พี่น้องสื่อมวลชนนะครับก็เป็นอีกคณะหนึ่งนะครับเป็นของกลุ่มอาสานะครับอสมนะครับเครือข่ายอสมที่นำมายื่นเรื่องราวในวันนี้นะครับเป็นคณะที่4นะครับเกี่ยวกับเรื่องของการป้องกันนะครับปราบปรามในเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้านะครับซึ่งติดอยู่ในสำหรับเยาวชนเด็กและเยาวชนของเรานะครับผมคิดว่านี่คือพลังของพี่น้องเยาวชนนะครับหลายๆกลุ่มนะครับที่มาร่วมกันคัดค้าน ในเรื่องของการที่จะอนุมัติบุหรี่ไฟฟ้านะครับให้ถูกต้องตามกฎหมายนะครับดังนั้นผมจะได้นำเรื่องนี้กราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรเพื่อดำเนินการนะครับ ทางในทางนิติบัญญัติต่อไปนะครับขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ